ซื้อขายกองทุนรวมง่าย ไม่ต้องเปิดหลายแอป ดาวน์โหลดและเริ่มลงทุนได้เลยที่แอป Finnomena
อ่าแล้วก็เหตุการณ์สำคัญในวันนี้นะครับก็คือการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐครับที่ตลาดค่อนข้างจะมั่นใจว่าจะมีการลดดอกเบี้ยอย่างแน่นอนนะครับแต่ก็ตามเนี่ย อาจจะเห็นเสียงคัดค้านนะครับที่เพิ่มมากขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าตอนนี้จะมีใครนะครับที่มีมุมมองอย่างไรบ้างล่าสุดนะครับการประชุมจะเริ่มต้นขึ้นแล้วในวันนี้นะครับประชุมกันสองวันวันที่เก้าแล้วก็วันที่สิบธันวาคมวันที่สิบเอ็ดนะครับจะทราบผลตามเวลาประเทศไทยช่วงเช้ามืดครับประมาณตีหนึ่งตีสองครับซึ่งการประชุมในครั้งนี้เนี่ย คนที่จะสนับสนุนให้เกิดการลดดอกเบี้ยนะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า หก หก คนนะครับที่ค่อนข้างจะมั่นใจว่าลดดอกเบี้ยแน่ๆ โดยประธาน Fed เจอโรมพาเวลเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยครับแต่ก็ตามจะมีคนที่สนับสนุนนะครับให้คงดอกเบี้ยไว้น่าจะมีอย่างน้อยประมาณสามคน ส่วนอีกสามคนเนี่ยยังไม่แน่นอนนะครับว่าจะตัดสินใจอย่างไร คนที่เชื่อว่าจะตัดสินใจให้ลดดอกเบี้ยนะครับก็มีประธาน Fed เจอโรมพาเวล มีคุณมิเชลวอลแมนคุณคริสโตเฟอร์วอลเลอร์แล้วก็คุณสตีเฟนมิลานนะครับคุณจอห์นวิลเลียมส์แล้วก็อีกคนหนึ่งที่คาดว่าน่าจะสนับสนุนให้ลดดอกเบี้ยก็คือฟิลิปเจฟเฟอร์สันครับ ส่วนคนที่จะสนับสนุนให้คงดอกเบี้ยไว้นะครับมีอย่างน้อยสามคนครับมีคนอัลเบอร์เตอร์มูซาเลมเจฟฟรีย์ชมิดแล้วก็ซูซานคอลลินส์ครับส่วนอีกสามคนนะครับลิซ่าคุกไมเคิลบาร์แล้วก็ออสแตนกูสบี้เนี่ยยังไม่แน่นอนว่าจะตัดสินใจอย่างไรครับ ซึ่งการลดดอกเบี้ยในครั้งนี้นะครับจะเป็นการลดดอกเบี้ยครั้งที่สามในการประชุมติดต่อกัน โดยตลาดนะครับมองว่าจะลดประมาณ ยี่สิบห้า basis point แล้วก็จะมีเสียงคัดค้านนะครับเป็นตัวสะท้อนว่ากรรมการ Fed คนต่อไปหรือว่าประธาน Fed คนใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยก็จะต้องมีความสำคัญนะครับที่จะชี้ถึงทิศทางการตัดสินใจนโยบายการเงินในปีหน้าครับ ที่ผ่านมาในอดีตครับทุกครั้งที่มีการประชุมเรื่องของการลดดอกเบี้ยเนี่ย ก็มีเสียงไม่เห็นด้วยนะครับแต่เสียงไม่เห็นด้วยในครั้งนี้เนี่ยจะเสียงดังขึ้นเรื่อยๆเป็นตัวสะท้อนว่า Fed กำลังเผชิญกับความแตกแยกท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจที่ตอนนี้เงินเฟ้อก็ยังคงอยู่สูงการจ้างงานก็ยังคงอ่อนแอครับ ฝั่งสนับสนุนให้ลดดอกเบี้ยนะครับก็ชี้ว่าตลาดแรงงานตอนนี้อ่อนแอครับไม่ว่าจะเป็นการว่างงานในเดือนกันยายนที่พุ่งขึ้นไปแตะระดับ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ข้อมูลของ เอ ดี พี นะครับในเดือนพฤศจิกายนก็บอกว่ามีการจ้างงานลดลงไป สามแสน เอ่อ สามหมื่นสองพัน ตำแหน่งครับมากที่สุดในรอบสามปี Fed จำเป็นต้องรีบผ่อนคลายเพื่อไม่ให้เศรษฐกิจชะลอตัวลงไปแรงแต่ฝ่ายที่คัดค้านนะครับอยากจะเห็นการคงดอกเบี้ยเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เงินเฟ้อ พี ซี อี นะครับยังสูงอยู่อยู่ที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มองว่า นโยบายภาษีนะครับแล้วก็นโยบายของทรัมป์เนี่ยอาจจะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับให้มีความเปลี่ยนแปลงผันผวนและถ้าเกิด Fed เนี่ยรีบลดดอกเบี้ยก็จะเป็นการทำให้เศรษฐกิจนะครับร้อนแรงมากเกินไปเพราะฉะนั้นก็อยากให้ Fed รอดูข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจ แล้วก็ตอนนี้นะครับ Fed ก็ยังมีความเห็นที่แตกต่างกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับหรือ neutral rate ควรจะเป็นเท่าไหร่ แล้วก็มีความเห็นที่แตกต่างกันด้วยนะครับว่าการประชุมแต่ละครั้งควรจะตัดสินใจอย่างไร ซึ่งตอนนี้นะครับก็เป็นโจทย์เป็นความท้าทายของคุณเจอโรมพาเวลนะครับที่กำลังจะครบวาระในช่วงกลางปีหน้า และสิ่งที่สำคัญนะครับในเดือนธันวาคมนี้เนี่ยก็จะมีคณะกรรมการ Fed นะครับมีการประกาศรายชื่อประธาน Fed คนใหม่แล้ว ซึ่งจะเป็นคนที่ออกมาตัดสินใจนะครับแล้วก็บ่งชี้ถึงการประชุม Fed ในปีหน้าด้วยว่าสุดท้ายแล้วแนวโน้มนโยบายการเงินของสหรัฐอเมริกา ควรจะผ่อนคลายแค่ไหน จะมากจะน้อยอย่างไรนะครับเพื่อให้เศรษฐกิจสามารถเติบโตต่อไปได้ครับ เริ่มต้นเช้าวันใหม่กับ Morning Brief สรุปข่าวสำคัญเพื่อไม่พลาดทุกโอกาสการลงทุน
ตอนนี้นะครับถึงขนาดว่า ทางฝั่ง สกอตต์เบสเซนต์เนี่ยออกมาพูดเลยว่าอยากจะปรับเกณฑ์ของ Fed สาขาภูมิภาคต่างๆนะ ว่าจะต้อง เอ่อเคย เอ่อทำงานนะอยู่ใน ต้องอาศัยอยู่ในเขตที่ทำงานเกินสามปีบอกว่าคุณจะเป็น Fed สาขาแคนซัสเซนต์หลุยส์มินนิอาโปลิสอะไรต่างๆได้ต้องทำงานอยู่ในสาขาอย่างน้อยสามปีซึ่งนะผมเดาว่าเป็นแบบนี้นะ เกมของอเมริกาเนี่ย Fed เนี่ยกำลังจะเปลี่ยนผู้ว่าคนใหม่นะ ซึ่งเขาคาดว่าจะเป็นเควินแฮสเซตนะ ตอนวันที่ ตอนพฤษภาคมปีหน้าถูกไหมครับ แล้วก็ ตอนเนี้ย สายคนที่เขาเป็นสายพิราบนะชัดๆก็คือคนมิเชลโบแมน อันนี้ชัดเจนคริสโตเฟอร์วอลเลอร์ ชัดเจนนะครับคนต่อไปคือสตีเฟนมิราน เพราะฉะนั้นเนี่ยในเจ็ดเสียงเนี่ย สี่เสียงเนี่ยเป็นสายพิราบแล้วเป้าหมายสูงสุดของเขาคือลดดอกเบี้ยเยอะๆครับข้อเดียวเลยนะ จอห์นวิลเลียมสาขานิวยอร์กเนี่ยเป็นค่าย dovish นะครับแต่ตอนเนี้ย มีใครบ้างที่เขาอยากจะหาพวกนั่นเองนะปีหน้าเนี่ยจะมี Fed สาขาไม่ว่าจะเป็นบอสตันชิคาโกเซนต์หลุยส์แคนซัสตั้งสี่คนนะ ที่ปีหน้าจะต้อง หมดเทอมในเดือนกุมภาพันธ์ นั่นแปลว่าจะจะต้องมีการคัดเลือกนะ Regional Fed ใหม่ซึ่งแน่นอนนะกรรมการด้านบนเนี่ยก็จะมีผลด้วยเห็นไหม ซึ่งกรรมการด้านบนเนี่ย ก็ถือว่าส่งคนเข้าไปควบคุมเยอะพอสมควรแล้ว ทีเนี้ยก็อยู่ในการกำหนดสเปคของคลีฟแลนด์มินนิอาโปลิสดัลลัสแล้วก็ฟิลาเดลเฟีย ซึ่งตอนนี้ก็พยายามจะล็อกสเปคกันแล้วเพื่อที่จะหาคนที่เป็นสายเขียวอ่ะสาย dovish ตรงเนี้ยให้มากที่สุด ถ้ามันถ้าถ้าถ้าภารกิจเนี้ยทำสำเร็จเนี่ยนะครับก็จะทำให้ปีหน้าเนี่ยเราอาจจะเห็นอเมริกาเนี่ยลดดอกเบี้ยมากกว่าที่คาดซึ่งผมเชื่อว่าจะเกิดภาพนั้นขึ้นในปีหน้านะครับแล้วก็ ลดดอกเบี้ยมากกว่าที่คาดค่าเงินดอลลาร์ก็น่าจะเข้าสู่ทิศทางการอ่อนค่าถ้าแผนการนี้ของทรัมป์กับสกอตต์เบสเซนต์ทำสำเร็จครับ
ครับ
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Morning Brief รายการข่าวด้านการลงทุนยามเช้าของ Finnomena ที่วันนี้เราเปิดโอกาสให้แบรนด์ของคุณเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่มีศักยภาพในด้านการเงินการลงทุนไม่ว่าจะเป็น ตรงนี้หรืออย่างนี้ หรือจะขึ้นโลโก้ให้เด่นๆ ให้คนนับพันได้เห็น เลือกได้ทั้งมุมจอและข้อความด้านล่าง รวมไปถึงแบนเนอร์ก็ได้ด้วยนะครับ หรือพูดข้อความที่กินใจจะจิบไปฟังข่าวเช้าไปก็ได้นะครับ ดูข่าวเช้าเสพคอนเทนต์ด้านการลงทุน ส่วนเราจะรอคุณมา tie-in นะครับ